สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่กันที่หวยลาวนะครับ 23 เมษายนสูตรด้วยกันนะครับเด่นบนล่าง 2 ตัวบนล่าง 3 ตัวโต๊ด เด่นบนกับเด่นล่าง วันที่ผ่านมานะครับวันที่ 21 บนออก 499 ล่าง 24 ก็มีเบิ้ลมีหามอีกแล้วนะครับ สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามา มีเด่นบนนะครับเข้าเลข 4 เด่นล่างเลข 4 เด่นบนล่างก็เลข 4 2 ตัวล่างเข้ามาเป็นชุดวัดใจนะครับ 2 4 ตรงๆ ตัวนี้นะครับเลขเด่นงวดก่อน เด่นบนเข้าเลข 4 นะครับ เลข 4 เข้ามาเป็นหลักร้อย เด่นล่างเลข 4 นะครับเข้าหน่วยล่าง เด่นบนล่าง เลข 4 มา 2 หลักนะครับเลข 4 หลักร้อยกับหน่วยล่าง 2 ตัวล่างนะครับเป็นชุดนี้ที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองเป็นชุดเด่น สีขาวชุดหลอกชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ 2 4 ก็ตรงๆนะครับ ชุดวัดใจ สีเหลืองขีดเส้นใต้ ผ่านกันไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตร ของวันที่ 23 เมษายนกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เด่นบนนะครับใช้สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อน สูตรนี้เข้ามาด้วยกัน1งวดนะครับที่ผ่านมา เด่นบน เลข3เลข6เลข7เด่นล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมา เด่นล่างนะครับเลข6เลข7เลข2เด่นบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาด้วยกัน2งวดแล้วนะครับสูตรนี้ มาดูวิธีการคิดนะครับ สูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง9บวก9บวก9บวก2บวก2หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ9นะครับเลขหลักหน่วยบน แล้วก็2เป็น10ล่าง รวมกันได้31ใช้เฉพาะเลข1นำ1มาบวกกับเลขคงที่1บวก6คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก2คงที่ได้10นะครับก็ใช้เฉพาะเลข0เด่นบนล่างนะครับ780สรุปเลขเด่นนะครับ เด่นบน3 6 7เด่นล่าง6 7 2เด่นบนล่าง7 8 0ก็จะใช้เลข7นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบนใช้เลข6จัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกัน3งวดนะครับสูตรนี้10บนบวก10ล่างบวก2บวก1บวก2บวก1บวก1บวก1 3 4 6 7 8 9นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจ2ตัวบนนะครับก็จะมี3 6 3 7 4 6 4 7นะไม่ใช่4 6 4 7 6 7 7 8 7 9นะครับเอาใหม่นะครับ ชุดวัดใจ2ตัวบน3 6 3 7 4 7 6 7 7 8 7 9กันเบิ้ล3 3 6 6 7 7ต่อไป2ตัวล่างนะครับ ชุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับก็จะมี3 6 4 6 6 7 6 8 6 9 2 6 2 7กันเบิ้ลล่างนะครับ6 6 7 7 2 2ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน สูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกัน2งวด หน่วยบนบวก10ล่างบวก2บวก1บวก2บวก1บวก2มีเบิ้ลมีหามนะครับทั้ง2งวดนะครับมาบ่อยนะครับเบิ้ลหามช่วงนี้ เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม เด่น3ตัวบน3 4 6 7 9นำทั้ง5เลขมาบินจะเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ3 4 6 3 4 7 3 4 9 3 6 7 3 6 9 3 7 9 4 6 7 4 6 9 4 7 9แล้วก็6 7 9 10ชุดด้วยกันนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ23 เมษายน ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ